สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้อยู่กับเกมธีมหุ่นยนต์นะครับ ที่ชื่อว่า Arkarus จากผู้พัฒนาคนไทยครับ ตัวเกมใกล้จะเปิดเกมแล้วนะฮะ และเร็วๆนี้จะมีการทดสอบเกมออกมาให้คุณดูด้วยนะ ว่าระบบต่างๆของเกมเป็นอย่างไรครับ แต่ในคลิปนี้เราจะไปดูรายละเอียดกันก่อนครับ ว่าทางทีมงานเนี่ยเขาวาง scope ของเกมเป็นอย่างไรบ้าง roadmap ของตัวเกมจะเปิดอะไรตามมาฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญของวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆ ใครสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกนะครับ Arkarus ครับเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่มีธีมเป็นหุ่นยนต์นะฮะ และตัวนี้จะเปิดแล้วนะ ใกล้จะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ ระบบการต่อสู้เขาแบ่งเป็นหลายเฟสเลยครับ ในเฟสแรกจะคล้ายๆกับ Click to Earn นะฮะ ที่คุณจะต้องวางแผน <laughs> เป็น Click to Earn ที่มีการวางแผนนะฮะ และเข้าไปต่อสู้ด้วยครับ การทดสอบการ beta test เดี๋ยวจะตามมาอีกทีนะ รายละเอียดในหน้าเว็บไซต์ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ teaser ของตัวเกมกันก่อนนะฮะ จากตัว teaser ของเกมเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างครบแล้วนะฮะ เรามาดูกันทีละส่วนครับ ในเฟสแรกที่เกมจะเปิดครับ คือส่วนของเฟส Operation ครับ ที่คุณจะสามารถส่งหุ่นยนต์ของคุณไปในดาวต่างๆครับ และไปต่อสู้กับตัวละครต่างกันครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของกาชาปองนั่นเองครับ ที่คุณจะทำการเปิดกล่องกาชาและสุ่มได้ตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์ที่แตกต่างกันฮะ ในเฟสของการพัฒนาหุ่นยนต์ครับหรือ robot ของคุณครับจะมีชิ้นส่วนหรือ part ต่างๆ ที่คุณสามารถสวมใส่ add-on ให้กับหุ่นยนต์ของคุณเพิ่มความสามารถต่างๆ เข้าไว้ได้ด้วยครับ และมีส่วนของ Mothership ครับที่เรียกว่ายานแม่ครับที่คุณจะสามารถไปเปิดกล่องกาชาปองได้เฉพาะอีเวนท์ที่เขากำหนดเท่านั้นครับ ในส่วนของอนาคตครับจะมีระบบ Pilot อ่าหรือผู้ขับขี่ฮะที่จะมาเพิ่มความลึกให้แก่ระบบเกมครับและระบบ Starbase ที่เรียกว่าเป็นเหมือนระบบ land นั่นเองครับ ในเฟสที่สองครับจะมีระบบการต่อสู้ที่คุณนำตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์ของคุณเนี่ย สี่ถึงห้า ตัวละครครับออกไปต่อสู้กับทีมตรงข้ามได้ครับเป็นทั้งแบบ พี วี อี และก็ พี วี พี ด้วยครับ รวมไปถึงมีของต่างๆให้คุณสามารถซื้อได้นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดตัว figure ตัวละครต่างๆครับที่เขา plan จะออกมาทำการซื้อขายด้วยตัวเหรียญของเขาครับ โทเค็นของเกมนี้นะครับก็คือเหรียญ Arkarus เอ เค เอส นะฮะที่มี Total Supply อยู่ที่ สามร้อย ล้านเหรียญครับ เรามาดู roadmap ของตัวเกมบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง quarter ที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เกมเตรียมปล่อยในเฟสที่หนึ่งออกมาแล้วนะฮะ กล่องกาชาปองต่างๆแบบ Pre-sale ครับ ก็ทำการขายไปแล้วเนาะ และอาจจะมีการขายอีกรอบนึงครับ ในส่วนที่เหลือจากล็อตแรกครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Public Pre-sale รอบสุดท้ายครับ ก่อนเกมจะเปิดฮะ และหลังเกมเปิดสามารถเปิดกาชาปองได้อีกไหม เปิดได้นะ ในตัวเกมนะครับ แต่ความแตกต่างกันก็คือว่าใครที่ซื้อแบบ Pre-sale ไปแล้วครับ ก่อนที่เกมจะเปิด คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นกว่าไปเปิดในเกมครับ และราคาถูกกว่าด้วยครับ หลังจากนั้นครับ ตัวเกมจะเปิดในโหมดของ Operation หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ทุกๆ สอง สัปดาห์ครับ กาชาจะมีการอัปเดตนะมีตัวละครใหม่ให้คุณสามารถไปเลือกสุ่มเปิดได้นะครับ การ Operation Epic Raid หรือ Raid Boss แบบ Operation ก็จะเปิดในช่วงเฟสหนึ่งด้วยนะ รวมไปถึงตลาดกลางที่คุณสามารถจะแลกเปลี่ยนซื้อขายตัวละครของคุณได้ครับ ในช่วง quarter ที่สอง ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หรือช่วงหลังจากพฤษภาไปแล้วเนาะ เฟสที่สอง เฟสที่สาม ก็จะตามมาครับ ในส่วนของ Battle System หนึ่งจุดศูนย์ การต่อสู้แบบนำตัวละคร สี่ถึงห้า ตัวไปสู้ พี วี พี พี วี อี จะเปิดในช่วงนั้นนะครับ การขายแบบ Starbase ก็คือระบบ land ระบบดวงดาวนั่นเองครับ จะขายในช่วงนี้นะ การต่อสู้แบบ พี วี พี ระบบ Pilot ระบบ Battle แบบ Epic Raid System จะเปิดในช่วง quarter ที่สอง ทั้งหมดครับ ทีมงานผู้พัฒนาก็เป็นคนไทยนะครับ มีการ เอ เอ็ม เอ เปิดหน้าเรียบร้อยนะ ใครสนใจข้อมูลเกี่ยวกับ เอ เอ็ม เอ ของเขานะครับ เข้าไปดูในส่วนของ Telegram Arkarus ประเทศไทยได้นะครับ มีคนปักหมุดในนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มีรายชื่อ Guest Artist ที่มาออกแบบตัวละครในเกมด้วยนะครับ ส่วนของ partner เรียกว่าค่อนข้างน้อยนะ ตอนนี้เรายังเห็น สอง เจ้านะครับ แต่เขาก็ขึ้นว่า and more incoming ก็น่าจะมีการเจรจาในส่วนของ partner กันอยู่นะครับ ตัว Audit ครับทำการผ่านโดย VeriChain ฮะ ซึ่ง Audit เจ้านี้เรียกว่ามีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ มาดูส่วนโซเชียลมีเดียของตัวเกมครับ Arkarus Official Telegram มีผู้ติดตามอยู่ สามพันหกร้อย คนครับ และทาง Twitter มีผู้ติดตามอยู่ หกพัน คน เรียกว่าไม่ได้มากเนาะ แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดเกี่ยวกับ White Paper ของตัวเกมนะครับ เราไปดูการขายกล่องกาชาปองที่ผ่านมากันก่อนครับ ในรอบที่ผ่านมาเขามีทำการขายแบบ private และก็แบบ Public นะฮะ Private ก็คือคนที่ได้ whitelist ครับ กล่องเขาจะมี สาม ราคานะ แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ เก้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ ของในกล่องจะแตกต่างกันไปนะ ในส่วนของกล่องแบบ เก้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ ขายหมดในรอบ private แค่ ห้า วินาทีเท่านั้นครับ ซึ่งของในกล่องเนี่ยแน่นอนครับ มีในส่วนของ Mothership ครับ หรือยานแม่ที่คุณจะหาได้เฉพาะอีเวนต์นั้นครับ ในกล่องอื่นๆ ใครสนใจไปติดตามรายละเอียดนะ ในกลุ่ม Telegram ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เอาละครับ มาดูในรายละเอียด White Paper ของตัวเกมนะครับ Arkarus ทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าทางสตูดิโอของ Maratarian นะ เป็นทีมงานที่เป็นนักเล่นเกมมาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากจะสร้างเกมเกมหนึ่งครับ ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วสนุก ก็เลยมาลงตัวที่ตัว Arkarus ครับ ที่เป็นธีมของหุ่นยนต์ที่ทางทีมงานชื่นชอบครับ เมื่อคุณจะต้องเริ่มเล่นเกมครับ แน่นอนครับ คุณจะต้องมีตัวละครของเขาหรือ Nft ของเขาครับ ที่เป็นตัว robot หรือตัวหุ่นยนต์ครับ โดยตัวหุ่นยนต์เนี่ยจะแบ่งเป็นคลาสครับ ในคลาสนั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดก็คือ สี่ กรุ๊ปครับ แต่ละกรุ๊ปมี สอง คลาส รวมทั้งหมดทั้งมวลก็คือ แปด คลาสนั่นเองครับ ในแต่ละคลาสจะมีการแพ้ทางชนะทางกันแบบนี้นะ นอกจากสีที่แตกต่างกันครับ คลาสแต่ละคลาสยังมีจุดเด่นที่แตกต่างกันด้วย บ่งบอกถึง skill ส่วนตัวของตัวละครนั้นด้วยครับ ค่าความ rarity ของตัวละครครับ มีทั้งหมด ห้า ขั้น ไล่ตั้งแต่ Common ไปจนถึง เอส เอส อาร์ เนาะ ก็เป็นส่วนของกาชาปองที่คุณจะต้องไปลุ้นเปิดกันนั่นเองฮะ ค่า status โดยรวมของตัวละครนี่เหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ ค่าเลือด ค่าพลังโจมตี พลังป้องกันครับ แต่ในส่วนที่ผมจะพูดถึงหลักๆเลยที่มีเอฟเฟกต์ในเกมนี้นะครับ คือส่วนของ Operation Power Operation Point Durability ฮะ ซึ่งจากภาพนี้นะครับ ในฝั่งซ้ายสุดคือหุ่นยนต์ของคุณครับ Operation Point ฮะ มาดู Operation Point ก่อนนะครับ หุ่นยนต์หนึ่งตัวครับ จะมี Operation Point อยู่ที่ ยี่สิบ ครับ ในการต่อสู้คุณจะใช้แต้ม Operation Point หรือ โอ พี เนี่ย ห้า แต้มครับ แสดงว่าใน หนึ่ง วันครับ หุ่นหนึ่งตัวสามารถตีได้ สี่ ครั้งครับ Operation Point คือตรงไหนฮะ ในรูปนี้ก็คือส่วนของสีเขียวแถบสีเขียวนั่นเองครับ ที่จะมี สี่ ขีดให้คุณดูแบบง่ายๆนะครับ Durability หรือความทนทานของหุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์แต่ละตัวจะมีค่าความทนทานที่แตกต่างกันครับ อย่างตัวนี้นะทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับ มี durability ที่ ห้าสิบทับหกร้อย ครับ ในการตีหรือการต่อสู้ หนึ่ง ครั้งครับ ค่าทนทานเนี่ยจะลดลง ห้า แต้มต่อการตี หนึ่ง รอบครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเหลือเป็นศูนย์เมื่อไหร่ฮะ คุณจะต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุงหุ่นยนต์ก่อนที่จะไปต่อสู้ได้อีกรอบครับ ค่าซ่อมบำรุงก็คือการไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ หรือจ่ายเป็นเหรียญในเกมครับ อันนี้ก็คือระบบหมุนเวียนของตัวเหรียญเนาะ ในส่วนของ Operation Power ครับ ทางตัวเกมอ่ะมุมซ้ายล่างเหมือนกันนะ ตัวละครตัวนี้มี Attack ที่ หนึ่งร้อย ครับ ไปดูที่ตัวละครศัตรู ทางด้านมุมบนซ้ายมือของคิริบอทนะฮะ เขาจะมีค่าพลังป้องกันอยู่ที่ สอง ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่ตัวเกมจะไปคำนวณครับ ว่าคุณสามารถโจมตีศัตรูได้ damage เท่าไหร่บ้างครับ นอกจากนั้นครับ ถ้าตัวละครของคุณคิดว่ามันไม่เก่งมากพอเนาะ คุณสามารถรวบรวมตัวละคร สอง ตัวที่เป็นดาวเดียวกันครับ หนึ่ง ดาว หนึ่ง ดาวมาบวกกัน เพื่อพัฒนาอัปเกรดให้ตัวละครของคุณขึ้นเป็น สอง ดาวครับ สามารถทำอย่างนี้ได้ สอง รอบนะ เพราะว่าสูงสุดที่คุณสามารถรับได้ก็คือ สาม ดาวของตัวละครครับ และในอนาคตครับจะมีส่วนของ skin item ต่างๆครับที่จะมาทำให้ตัวละครของคุณแข็งแกร่งมากขึ้นครับ ในเฟสแรกเนี่ยเป็นเฟสของ Operation Mode อาจจะยังไม่เห็นในส่วนนี้มากเท่าไหร่ครับ แต่ในเฟสที่ สอง เราสามารถเพิ่มเติมให้ตัวละครของคุณแตกต่างกับตัวละครคนอื่นครับที่หน้าตาเหมือนกัน เพราะมันจะมีโหมดของ พี วี พี พี วี อี ที่เพิ่มเติมเข้ามาครับและในเฟสที่ สาม นะครับ เป็นเฟสของ Star Base ที่คุณสามารถสร้างฐานของคุณบนดวงดาวได้ครับ อันนั้นก็จะเพิ่มความหลากหลายให้แก่ตัวละครและการเล่นของคุณมากขึ้นครับ ฟังก์ชันของระบบกาชาปองครับ ในเกมเนี่ยจะมีกาชาปองอยู่ สอง โหมดนะครับ คือแบบ normal กับแบบ premium ครับ แบบ normal แน่นอนครับ คุณเริ่ม start ที่จะได้รับก็คือเริ่มตั้งแต่ระดับ common ครับ แต่กล่องกาชาปองอีกแบบหนึ่งครับ แบบ premium ฮะ ก็จะเริ่มต้นที่ระดับ rare ขึ้นไปครับ ตัดตัว common กับ uncommon ออกไปครับ แต่แน่นอนราคาแพงขึ้นแน่นอนฮะ ระบบของ Mothership หรือว่ายานแม่ครับ ยานแม่สำคัญยังไงครับ ยานแม่เหมือนเหมือนตัวที่จะมาเพิ่ม buff ให้กับตัวละครของคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครธรรมดา แล้วก็ตัวยานแม่แบบธรรมดาเนาะ แบบ The Ark นะฮะ ฝั่งด้านซ้ายล่างนะครับ ตัวละครคุณยังสามารถไปต่อสู้ได้นะครับ ทางตัวเกมบอกว่ายังเล่นได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อตัวยานแม่มาครับ ซึ่งยานแม่เนี่ยคุณสามารถสุ่มได้จากกาชาปองแบบอีเวนต์เท่านั้นครับ ถ้าเกิดได้มาครับ ตัวละครของคุณหุ่นยนต์ของคุณอาจจะมีค่า status ต่างๆที่เพิ่มเติมมากขึ้นครับ รวมไปถึง limit ที่จะจุตัวละครหุ่นยนต์ของคุณในยานลำนั้นครับ เพราะยานของคุณใหญ่ขึ้น แล้วก็เก่งขึ้นมากนั่นเองฮะ ในส่วนของเฟสแรกที่ตัวเกมจะเปิดมาก่อนครับ คือฟังก์ชันของ Operation หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ที่คุณจะส่งตัวละครของคุณออกไปต่อสู้กับศัตรูในดาวต่างๆได้ครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับ Click to Earn นะ แต่เป็น Click to Earn ที่คุณจะต้องทำการวางแผนครับ ระบบต่างๆ เดี๋ยวจะมาในรูปแบบของ Beta Test นะ เดี๋ยวผมจะไป test เกมแล้วมาเล่าให้คุณฟังแบบละเอียดแล้วกันครับ ว่าตัว Operation ต้องทำอย่างไรบ้างครับ ในเฟสแรกอีกเช่นกันครับ ระบบ Apex Raid ก็คือการ Raid Boss ที่จะมาในช่วงแรกนะฮะ หลังจากนั้นครับในช่วง quarter ที่ สอง เฟสที่ สอง จะมานะครับใน Battle System หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ในการต่อสู้จะเป็น Turn Based Auto Battle ครับ ที่คุณสามารถจัดทีมระหว่าง สี่ถึงห้า ตัวละคร ออกไปต่อสู้แบบ พี วี พี พี วี อี ได้ครับ การจัดหุ่นยนต์เข้าไปต่อสู้ก็จะเป็นตารางแบบ เก้าคูณเก้า ครับ ให้คุณสามารถวางตำแหน่งหุ่นยนต์ของคุณ วางแผนตัวละครของคุณ แท็กติกต่างๆ และไปต่อสู้เพื่อให้ได้รับชัยชนะมาและรับรางวัลจากตัวเกมครับ หลังจากนั้นครับในเฟสที่ สาม ที่จะตามมาใน quarter ที่ สอง อีกเช่นกันนะครับ คือระบบ Pilot ครับ ตัวนี้จะเพิ่มความหลากหลายให้กับการเล่นของตัวเกมนะครับ แต่รายละเอียด detail เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนะเมื่อเฟสที่ สาม มาถึงนะครับ รวมไปถึงระบบ Starbase ที่จะมาในเฟสที่ สาม อีกเช่นกันครับ แต่การขายตัว Starbase ครับ Pre-sale จะมาในช่วงเฟสที่ สอง เนาะใน quarter ที่ สอง ครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามข้อมูลจากตัวเกมครับ และก็จะมีการสร้าง union หรือระบบกิลด์ด้วยนะฮะใครที่มีกองกำลังหุ่นยนต์แบบไหนครับ ก็อย่าลืมชักชวนเพื่อนของคุณนะ รายละเอียด detail เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ เมื่อตัวเฟสนั้นมาถึงครับ นอกจากนี้ครับ ทางตัวของ Arkarus ไม่มีเฉพาะแค่ in game หรือเป็น Digital Asset เท่านั้นครับ ยังเป็น Physical Asset ด้วยครับ คุณสามารถรับผลิตภัณฑ์ต่างๆครับในโลกจริงได้ครับ โดยตัวเกมครับอาจจะจัดอีเวนต์ต่างๆให้กับผู้ที่เข้าร่วมเล่นตัวเกมครับ ได้รับรางวัลมาเป็นเสื้อ เป็นหุ่น เป็น figure ต่างๆเนาะ ซึ่งใครสนใจต้องไปติดตามอีเวนต์ต่างๆของตัวเกมครับ ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน ต้องใช้ตัวเหรียญไปแลกมา หรือชนะรางวัลกิจกรรมต่างๆ ถึงจะได้รับหรือเปล่าครับ ตัวนี้ต้องรอประกาศกันอีกทีนะฮะ ระบบ tokenomics ของตัวเกมครับ เกมนี้เป็นเกมที่มีเหรียญเหรียญเดียวนะ คือ เอ เค เอส ครับ Total Supply เขาอยู่ที่ สามร้อย ล้านเหรียญครับ อยู่ใน chain ของ บี เอส ซี หรือ Binance Smart Chain ครับ รูปของเหรียญในตัวเกมคร่าวๆเป็นประมาณนี้ฮะ คุณทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนมาเป็นเหรียญ เอ เค เอส ครับ หลังจากนั้นก็แลกเปลี่ยนอีกทีนึงนะ เป็นเหรียญเครดิตภายในเกมของเขาครับ เอ เค เอส ก็คือเหรียญทองทองนั่นนะ เครดิตก็คือวงกลมสีน้ำเงินครับ หลังจากนั้นตัวนี้ฮะ จะสามารถเข้าไปใช้จ่ายในระบบตัวเกมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง shop ผ่านทางการสุ่มกาชาปอง ผ่าน Marketplace ของตัวเกมครับ ได้รับมาเป็นตัวละคร robot ของเขาแล้วก็เข้าไปร่วมเล่นเกมฮะ ทั้งในโหมดของ Operation การ พี วี พี การ พี วี อี หรือ อีเวนต์จากตัวเกมครับ และคุณจะได้รับผลตอบแทนมาเป็นเหรียญเครดิตภายในเกมครับ คุณนำเหรียญเครดิตนี้กลับไปซื้อขายหรือสุ่มกาชาปองอีกทีก็ได้ครับ หรือจะแลกเปลี่ยน convert มาเป็นเหรียญ เอ เค เอส เพื่อทำการแลกเป็นเงินออกมาในกระเป๋าคุณก็ได้ครับ และนี่คือข้อมูลระบบต่างๆ ภายในเกมของ Arkarus ครับ คลิปถัดไปครับเราจะมากันในส่วนของ Beta Test ครับ การทดสอบการเล่นเกมในโหมดของ Operation ที่จะมาในเฟสแรกครับ ว่าระบบการเล่นเกมต่างๆ เป็นอย่างไรเกมนี้น่าสนใจไหมและเล่นสนุกไหม เดี๋ยวผมทำคลิปสรุปกันให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ใครสนใจตัวเกมนี้อย่าลืมเข้าไปติดตามในกลุ่ม Telegram ของเขาแล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ